ล้างแอร์รับหน้าร้อนด้วยเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง Kanto เหมาะกับงานล้างแอร์ ล้างรถ ล้างทำความสะอาดสิ่งสกปรก KT-SHARK-PRO วัตต์เต็มมีมาตรฐานมอก ขนาดกระทัดรัด น้ำหนักเบา สามารถปรับแรงดันให้แรงและเบาได้ ทำงานต่อเนื่องได้นานมากถึง หก ชั่วโมง กำลังมอเตอร์ หกร้อย วัตต์ แรงดันสูงสุด สามสิบ บาร์ มอเตอร์ไร้แปรงถ่าน สายอัดฉีดยาวพิเศษ แปด เมตร ทำงานร่วมกับชุดปั๊มอัดฉีด ใช้ไฟบ้าน เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ปืนอัดฉีดแรงดันสูง พร้อมด้ามต่อ ปรับให้ยาวหรือสั้นตามการใช้งานได้